แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ที่ใสที่สุดในท้องตลาด ไม่ขุ่นง่ายไม่เก่าเร็ว ใช้ได้นานเป็น 10 ปีเลย แถมเคลือบ Multi-coat ที่เลนส์ด้วยป้องกันรอยขีดข่วน และผิวเลนส์ก็ยังลื่นเป็นพิเศษ มุกต้นฉบับจากช่อง The Anime Brain ใครชอบก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe ก็ได้นะครับ โยนขวดน้ำให้หน่อยดิ อ่ะนี่ ฉันบอกว่าขวดน้ำ อู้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  นารูโตะซาสึเกะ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 โอ้โห เป่าจนกูจะเป็นลมแล้วเนี่ย โอ้ มือขวาของฉัน ฉันจะทำแบบนั้นกระดังโป๊อีกแล้ว ฉันจะ ไม่ แฟบวันนี้เด็ดขาดเลย คุณอินามิ ถ้างั้นเธอต้องร่าเริงเข้าไว้นะ อ๋อ เขินเว้ย แอบชอบเธอคนนั้นใช่ไหม ผู้หญิงผม twintail ผูกโบสีแดงน่ะ ผมไม่ได้หันไปดูสิ มันถึงเวลาที่ฉันจะงัดพลังที่แท้จริงของฉันออกมาแล้ว เฮ้อ ไม่จริงใช่ไหม เอาละ อย่างแรกก็ดึงสลักนี่ออกซะ อย่างที่สองโยนมันไปใส่ศัตรูฮึบ สามหาที่กำบังหลบเพื่อเอาตัวรอด ฮะ ฮะดิ <laughs> คุณชอบมันไหมที่รัก <laughs> มอ ลีโตซัง นั่นมัน รับไปเลยครับโตๆกับเบอร์เกอร์2ชิ้นในราคา 5 เหรียญกับเมนูใหม่ไก่กรอบ spicy ออกดิทำไมออกไม่ได้วะฮะตามกระต่ายสีขาวไปก๊อกก๊อกนีโอวิเชีย พ่อหนูตายเหรอลูกเอามาให้มันดูหน่อยสิ นายเคยเจอคนคนนี้หรือเปล่า ว้าฉันไม่เคยเจอเลยอ่ะ แสดงว่า ฉันมาแล้ว โอ้คุณก็คือใช่ฉันเองแหละฉันคือหนึ่งเดียวแบ็ค ฉันขอกอดเธอหน่อยสิ คุณเลยฮะ รับไปซะ เอา นั่นมัน หัวใครวะ มางัดข้อกัน เอาแล้วนะระวังไป โอ้โหลอยเลย <laughs> สำเร็จแล้ว เอาเอ๊ะ แฟนหนุ่มของฉัน ปิ้ว อะไรนะคาโยอิน เอาล่ะฉันว่ามันต้องมีไขควง ไขควงอย่างนั้นหรอกเหรอ เข้าใจแล้ว ต้องตั้งใจทำ อันนี้ไขควงของเธอ <laughs> ฮึบบิดเป็นหมวดแม่มด แล้วก็เป่าอย่างไพเราะ ฮึจุบเข้าเกียร์แบบขั้นเทพ ปรมาจารย์ด้านการเข้าเกียร์รถ ลีลาเยอะลวกไปดิ เงียบ เอาล่ะฉันจะพังมาเข้าไปเอง เอาแล้วนะ นี่ เฮ้ยว่าไงทำอะไรกันอยู่วะพอดีว่าเคาะแล้วไม่มีใครมาเปิดให้อ่ะฉันก็เลยพังเข้ามา ฮึบ ฮึ โอ้โอ้หัวไหล่กู ลุงขอจิ้มหัวนมหน่อยตายแล้ว
ไม่นะ
นี่แน่อ้าว เฮ้ยฮึบอย่า ฮึบเฮีย อะเฮียอะไรมานี่เลยเฮ้อ คุณยังใช้สเปรย์ฉีดยุงสูตรเก่าอยู่อีกงั้นเหรอที่ไม่ว่าคุณจะฉีดมากแค่ไหนมันก็ไม่ตายสักที
เฮ้ยตายตายอยู่เวน
ผมขอแนะนำสเปรย์สูตรใหม่ไซตามะที่ทรงพลัง ฉีดเพียงแค่หมัดเดียวยุงตายสนิทแน่นอน อาเลฟเดี๋ยวเขาป้อนนะอะอ้าม อะอ้ามเร็วครับไว้นะ อย่างนั้น อะไรวะนะ